On our objectives. If you are pushed back, set up defenses in the buildings beyond the highway and pin them down while our tanks squash them. Truth will prevail. Attention!
โอเค ตาย
ไปยัง
อุ้ย ออกนอกแมปชิบหายละ
อืม
ตาย ตาย
มันบินบินหนึ่งว่ะ
อุ้ย
เยอะไหม
ฟรีอยู่ โอ้ยไม่ฟรีแล้ว
ดีดิ
เห็นด้วยมีตัวแอบอะโดนไอ้ออกนอกแมปชิบหายแล้วเฮ้ย อะไรวะ เข้ามาแล้วนี่ทำไมยังตายอยู่ กูจะชุบยังไง โอ้ยชุบได้เว้ย เพื่อนลุกขึ้นมาก่อน เอาลุกขึ้นมาแล้วก็ตาย <laughs> จุดลุกมาอีก ลุกมาอีก ลุกมาอีก
ไอ้เหี้ยไปไปเพิ่มความโหดร้ายเขาไอ้เหี้ยนี่
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย ไม่โดนเลย
โอ้แฟด มึงเตะแฟดแต่กูเลย ถ้ามัน ถ้ามันเอาปืนคกลงมา
อุ้ย อุ้ย ไม่ตายด้วย ทำไมวะ โห ใครสโมกอะไรเต็มเลยเนี่ย เออ ได้อยู่แหละ สามตัวสบาย
ชนะ
<laughs> มันตี บี สองกันไม่แตกอ่ะ
อะไรชนะ อะไรชนะง่ายไอ้
เออ รอบนี้ รอบนี้มันตี บี สองกันไม่แตก ได้อยู่
เออ
เฮ้ย หลังกล้องกูเห็นแล้วเว้ย โอ้ จะตาย
อุ้ยเหี้ย
The enemy has taken objective Bravo two.
อุ้ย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  ตรงไหนวะ sniper โอ้โห ด้วยเดี๋ยววะ
Allied forces are attacking the objective.
ด้ามยิง รถถัง
กูไปยิงไงเป็นคนขี่ กูแค่ขยายให้มันยิงแค่นั้น เฮ้ย
อุ้ยมันอ้อมมาอีกแล้วกูเห็น
ไปวะ
ไม่มันอ้อมไปทาง บี สอง โอ้ย ที่ไหนวะ เออ <laughs> เนียนตั้งนาน โดนจนได้
กลับได้ไม่มีตัวกั้นดีไหม
เฮ้ยอย่างฟรีนึงนะ
อืม
อู้เชี่ย ระเบิด เอ
ร้อย้
ย มีตัวอ้อมไป
ขี่รถถังอ้อม กูโดนยิงกูว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
Allied forces are attacking the objective.
อืม เกือบพังแต่กลับมาได้ ต้องรถถังอยู่ตรงไหนวะ เออ
โอ้ยกูจะแตกแต่กูก็ไม่แตกสักที อืม อืม อุ้ย เออ โดนจนได้
Charlie one is now under enemy control.
ทำอะไรตรงเนี้ย เห็นนะเว้ย โอ้เหี้ยรถถังเดอะแบก
อีเข้ามาเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยใครยิง ทีมันยิง
เฮ้ยมันจะทำอะไรรถถังเหรอ เฮ้ยใจร้ายกันไว้เปล่าไอ้เหี้ยไปยิงลงเลย
มันจะยิงมึงว่ะ มันจะยิงมึงเลย แหววในบ้านก่อนอย่างแรก
ไอ้
เออตายดีว่ะไม่รอด
โอ้
มันยิงรถถังมึงคนเดียวเลย
เอารถถังกูไอ้เหี้ย ลูกเหี้ย
เย้ แล้ว มันเข้ามาว่ะแป๊บนึงนะ
ตาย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 หายหมดไอ้เหี้ย
เฮีย
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว มึงมาจากไหนเนี่ย
ใครไปยิงแม่งดี
กูหนีก่อน
Secure it with all you've got.
ไม่รอดอ่ะตายได้กู
กูรอด กูยังรอดอยู่ โอ้ยแต่กูวิ่งไม่ออก เอ้ยยังได้อยู่
ไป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 
ยี่สิบตัว จริงๆระหว่างนี้มันควรมีคนไปเนียน ซี หนึ่งแล้วก่อน
Objective Charlie one. Reinforce fire
เฮ้ยมันโดดร่มมา ขอลงหน่อยหัวใครได้สักคนหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนไปยึด ซี หนึ่งแล้วว่ะ
ไปไปไปเราก็ไปสิหนึ่ง
ไปไปไป
Secure our last sector, whatever it takes.
อุ้ยโดนว่ะแม่งเอ้ย
เฮ้ยไม่ทันว่ะ
Allied forces are taking
จบแล้วว่ะโอ้ยนิดเดียวเองเออ
เหี้ย
มันยิงสองรอบอะไอ้เหี้ย คือขนาดอยู่ในบ้านในบ้านยังตายอะ
ไม่เอารถถังมายิง เหี้ย
ในบ้านนี่ไม่ได้ช่วยอะไร
ผมก็อยากโกงไอ้เหี้ยนิวเคลียร์
มันยิงกลาง
นิวเคลียร์เราก็อยากโกงไอ้
เออแม่งยิงกลางกลางดงอะตายทั้งบ้าน
ไอ้เหี้ยไม่งปวดปรับอะไรเนี่ย